ดู คุณป้า packing งานเองนะ อ่า packing งานเองแล้วก็
ทำเองแพ็คเอง
จ้ะได้ได้ได้
อ่า
ได้เยอะ
ลงสีเองด้วย
จ้ะ
ทำคนเดียวด้วยตอนนี้
คนเดียวทำเองหมดทุกอย่าง
เก่งมากเลย
หมดทุกอย่าง
ของก็ขายแทบจะไม่ ทำขายแทบไม่ทันอ่ะ
แต่สามสิบกว่าๆนี่แหละเริ่มขายเลย
อ่าตั้งแต่อายุสามสิบปี
จากตอนแรกทำงานโรงงาน
ตอนนี้อายุ ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบสามห้าสิบสี่จ้ะ
ห้าสิบสามแล้ว เกิดหนึ่งสองวะ
จ้ะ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  มาเดี๋ยวป้ากินเอง
มันแข็งแรงอยู่นะ แข็งแรง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ดูร้าน
ลูกค้าบางทีก็
ก็การการทำงานก็เหมือนการออกกำลังกายแหละ
ก็ถามว่าแกไม่มีแฟนนี่ทำไมแกมาลำบากเกิน
อ่า
คนละหนาทีเนาะ
สร้างบุญไว้นะ
ไปคนละอย่างเนาะ
จ้ะ เขาก็ไปนาไปได้
ก็ถ้าไม่ทำมันก็ ไม่มี
จ้ะ
ถ้ามันมีงานแล้วก็ทำมันนะ
จ้ะ
รู้รู้วิธีแพ็คด้วยนะต้องอ่านี่ดูดูดูวิธีแพ็คนะ
อืม
มีความชำนาญเป็นพิเศษแล้วคุณป้าทำมาตั้งแต่สมัย
เขาเรียกว่าทำงาน
เป็นสาวนะเป็นสาวใหม่ๆอ่าสงสัยตั้งแต่ทาง ทางลูกลังยังอยู่นี่ตะกี้
จ้ะ
เมื่อก่อนเคยมาเป็นทางลูกลังนะสมัยก่อนนะ
ทุกหลัง ใช่ใช่
ทางลูกลังแล้วก็มีสองสามหลังเองเมื่อก่อนในทำนะ
จ้ะจ้ะใช่
เมื่อก่อนอยู่นี่สองสามหลังก็มี
อ๋อ
อยู่ปากทาง
มีแต่ช่วงหน้าหน้า
แล้วก็ อ่าแล้วก็มีอีกตรงนั้นที่มันที่ด่านเกวียนเขาก็นั่น
ด่านเกียนก็จะไปขายแพงแผ่นนี่เราส่งเขาสี่ร้อยเขามาขายเจ็ดร้อย
เออใช่ใช่ ที่นู่นมันจะแพง
ก็ ของเขาก็ติดถนนไง
ใช่
อยู่ถนนนั้นเขา
เมื่อก่อนป้าก็ไปรับจ้างอยู่ชาวดินแหละ
อ๋อ
อันนั้นเขาติดตลาดก่อน
เขาติดตลาดก่อน
จ้ะจ้ะ
ติดตลาด
ด่านเกวียนตรงนั้นนะ
พออันนี้เขาดังปากเลยออกมาทำอันนี้
อืม
ชาวดินก็เลยเจ๊งเขาหนีหมด ชาวดินก็จะขายแพงไง
ไม่
อ่าใช่
ไม่ดินเผาดินเผาทำยาก
จะเป็นลูกน้องเขาอยู่ในนั้นแหละ ขนาด
เขาขายขายงานแพง
ใช่แพงเขาก็เลยออกมาทำทางนี้
อันนั้นอันนั้นขั้นตอนมันยาก ขั้นตอนมันยากกว่านี้
จ้ะ
มันต้องไปเผาไปอะไรต่าง
งานอะไรนะครับ
อันนั้นมันเป็นงานปูนทรายหลายอย่างงานหล่อ
ๆดินดินเผา ดินไม่ใช่
อ๋
งาน
งานหรอ
อ
จ้ะเกี่ยวกับพระพิฆเนศองค์ใหญ่เกี่ยวกับช้างองค์ใหญ่อะไรนี่แต่ป้า
เอออันนี้ งานมันจะยากกว่านี้
ป้าก็คอยเป็นคนคนแต่งให้เขา
ครับ
เขาเขาหล่อออกมาแล้วมันมีส่วนเสียส่วนอะไรป้าก็
จับจับจับดึง
คนในนี่ ดึงมาดิ
ดึงเลยครับ ดึง
ดึงเลยลูกไหนไหนลูกดูดิ
เอาเอาใหม่เอาใหม่ฟันใหม่
มีทั้งรังนกรังหนูและของป้าเนี่ยสุดยอดเลย
สองแผ่นใช่ไหมคะ
สองแผ่นก่อน
ครับ
อ๋อ นอกนอกนอกเรื่องเดี๋ยวป้าเอารถเขาก่อนดีกว่า
เฮ้ย ยกไปเลย
ป้าว่ามันไกลเด็กเดี๋ยวป้า
ไม่ไกล
เดี๋ยวป้า
ผมไม่หนักเลยยี่สิบโล
กินมาจ้า ไม่ได้เอาค่ะ
ไม่ครับ
แล้วจะมาก่อน เอาน้องถอยมา ถามให้พี่ตังกับแขนให้ไปเลยค่ะค่ะ
อืมยังยังแข็งแรงหน่อยนะป้า
แถมให้เลย ไม่เอาใจบุญ
โอ้สาธุสาธุ
ใจบุญ
อะไร
พอแล้วลูกแค่นี้ก็ได้
สาธุสาธุ
ไม่ได้
มีงานของป้า เป็นอย่างนี้ทำเองนะอันนี้ก็
อ่า
ป้าได้ถวายไว้ ถวายไปใช้ที่วัดสวยงามสวยงาม
อันนี้ เรามีแต่ผม